สวัสดีเพื่อนรักวันนี้เราได้กล่องสุ่มจากพิมรี่พายมานะฮะเราจะไปเปิดกัน อุ๊ยอุ๊ยหนักร่วง <laughs> โอเคนะฮะเราจะมาเปิดกันแล้วคุณผู้ชมว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง เราจะมาลุ้นกันว่ามีทองหรือเปล่าเร็วๆรีบเปิดรีบเปิด อันดาดานอ่ะยังไงหมอนสองใบกับใจเงาเงานะฮะ <laughs> ได้หมอน ชิ้นต่อไปเป็นอะไรอ้าวกล่องใส่อาหารสามชิ้นนะฮะ โอ้กล่องใส่ของลายการ์ตูนสีเหลืองบ้องแบวนะฮะคุณผู้ชม หนึ่งแพ็คมีสามกล่องสองแพ็คหกกล่องไปเลยแมสหนึ่งกล่องนะฮะเหมือนตลาดบ้านเรานั่นแหละเธออ่ะไม้แขวนเหล็กอย่างดี หกอันนะฮะ ต่อไปเป็นข้าวไข่พะโล้พิมรี่พายแล้วก็ก๋วยจับยวนพิมรี่พาย ต่อด้วยเฟรชชิลอย่างดีเออ ต่อไปเป็นอะไร เป็น cotton bud นะฮะเป็นทิชชู่เปียกห่อเล็กสองห่อนะฮะ แล้วก็เป็นโลชั่นน้ำหอมจากพิมรี่พายนะฮะแล้วก็มีแก้วหนึ่งใบนะฮะ และนี่ก็คือของทั้งหมดจากเพื่อนรักพิมรี่พายแต่ทำไมฉันไม่ได้ทองฉันไม่ได้รถฉันไม่ได้บ้าน <laughs>